สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อาร์ แอล Channel นะคะ เช่นเดิมค่ะ วันนี้เราก็จะมี ลายน่ารักน่ารักนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆเลยค่ะ สีม่วงดูน่ารักมากค่ะ ทำก็ไม่ยากนะคะ ประหยัดริบบิ้นด้วยค่ะ อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีตังเหรียญ กรรไกร แหนบ ริบบิ้นค่ะ ในส่วนของริบบิ้นก็จะเป็นเนื้อทรายตา ระฆังนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบเก้า เซนติเมตรค่ะ เราใช้ทั้งหมด สี่ เส้นนะคะ ปลายริบบิ้นจะตัดออกมาเป็นปลายแหลมลักษณะนี้ค่ะ เอาไว้สำหรับสอดนะคะ ง่ายต่อการทำนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ทุกคนพร้อมแล้วนะคะ พับลงมาเลยค่ะ ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ชายริบบิ้นด้านใดด้านหนึ่ง พับลงมาค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ นำเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เส้นที่สองของเส้นที่หนึ่งไว้ค่ะ เส้นที่สาม ของเส้นที่สองไว้ค่ะ เส้นที่สี่สอดเข้าบนช่องของเส้นที่หนึ่งนะคะ ช่องนี้เราจะดึงปลายริบบิ้นของเส้นที่สามขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนนี้เราจะนำเหรียญมาวางนะคะ ทำการล็อกเหรียญนะคะ โดยพับเส้นสั้นลงมาค่ะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เราพับ เส้นที่อยู่ซ้ายมือนะคะ สอดมา ด้านบนนะคะ ช่องด้านบนขวาค่ะ ล็อกอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราพลิกกลับมาแล้ว ล็อก ล็อกอีกหนึ่งครั้งค่ะ โดยการพับทั้งสี่ด้านนะคะ สอดมาเลยค่ะ สอดตามช่องนะคะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาค่ะ ต่อไปเราเริ่มที่เส้นนี้เลยค่ะ ปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องนี้นะคะ ริบบิ้นจะโผล่ตรงกลางค่ะของฐาน ทำเส้นที่สองค่ะ ทำให้ครบทั้งสี่ด้านนะคะ ทำเหมือนกันค่ะ ให้ครบทั้งสี่ด้าน ครบทั้งสี่ด้านแล้วเราดึงให้กระชับค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำนี่ค่ะ กรวยนี้เลยค่ะ ดึงเส้นนี้ลงมาค่ะ เริ่มเส้นที่อยู่ซ้ายมือเรานี่ค่ะ ปลายริบบิ้นโค้งมาลักษณะนี้นะคะ สอดเข้าที่ใต้ฐานค่ะ ข้างล่างของเส้นนี้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นต่อไป สอง สาม สี่นะคะ เส้นที่สองที่สามที่สี่ เราทำเหมือนเส้นแรกนะคะ ให้จำไว้เสมอว่าเส้นแรกเราทำยังไง เส้นที่สองเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ครบทั้งสี่เส้นแล้วค่ะ ต่อไปเริ่มที่เส้นนี้เลย โค้งมาด้านหน้านะคะริบบิ้น แล้วเราม้วนนะคะ กลับมาลักษณะนี้นะคะ หนึ่งรอบค่ะ สอดเข้าตรงกลางนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ด้านนี้ค่ะ เส้นที่สองทำเหมือนเดิมค่ะ สอดลงไปตรงนี้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ โค้งปลายริบบิ้นมาด้านหน้า แล้วโค้งปลายริบบิ้นอีกครั้งหนึ่ง โค้งรอบเป็นลักษณะนี้นะคะ ปลายริบบิ้นจะโผล่มาตรงนี้ค่ะ เหมือนจะยากหน่อยนะคะ แต่ว่าเราก็ทำได้ค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ม้วนมาด้านหน้า อย่างนี้นะคะ แล้วก็ม้วนอีกหนึ่งรอบค่ะ สอดเข้าไปตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ชายริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้ค่ะ มีข้อตำหนิอะไรเกี่ยวกับผลงานของจานะคะ เม้นมาใต้ภาพได้เลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาค่ะในการทำคลิปครั้งต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าเพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ สวัสดีค่ะ